ไม่ซุนคะ่ะไปน้องๆไปเอาข่าวตังเียงค่ะโดยตุ้ยหมกแมงสีปลางเงยกว่านคาลรู้หลีออีหรือเต้เต้ค่ะ๋อเลียดไม้หนาปูนตีเล็ดเพะเฮียงหิวเซิงมด้วยรู้หรืออหรือเต้ต้ค่ะอันไหนมีตั้งในแล่เขียนอีกหนึ่งคะ่ะหมอกแมงสีสีของอันไนหนฮังอหอฮังหลีหอมก็หอมเต้ต้ค่ะโอเหมือนตั้งในฮังหลีฮางงามเป็นจังไหนแต่หยูตุ้ยค่ะรู้เลียรไม้หนาปูนตีเนี่ยเลยเพราะเป็นกว่าจะไหนในใจนอําหลีเต้ต้ค่ะหนอ อันสีเหลืองอันไนเต้มันลายอยู่ดีตั้งใจหูหมักล้างเนี่ยละมันก็อมโป๊ปปินสังคาเนาะยวดหมักล้างเนี่ยก็ปางไอกเขาซ้ำเตี้ยเต้นเนี่ยแหละอําโป๊มีสังคาคุยกับมันงอหังหรือหางงามอยู่ค่ะเนาะตุ้ยภายในอันไหนมันมีดีตั้งนอกค่ะอ๋อก็เปิดไหนแล้วมันแห้งกว่าค่ะนะนายแก่มาน้เหมือนอย่างไรตุ้ยไรหันจํำจังไว้คาเนาะตีเต้เต้นได้มันไก่มักซอกหนึ่งค่ะอ๋อ ปีในอุสุหยาติก็มันก็ให้แห้งหนาคาเนาะเพราะว่าไม้เนี่ยก็ไม้หนาปุ้นตี oke. เพราะาาว่ากัดเนี่ยก็กัดมากกำเหลียวอยู่ๆสร้างผนก็ซร้าตกลมก็ช่างแห้งเนาะหยาบเต้คาเนาะก็ปืนไหนเลยบางเงก็ใครสั่งปีน้องๆปีเฮาเขาหรือไรลืมลาตุกิงเฮาไฮโปอยู่หลีกินวันกว่าคานาหมกอันไหนเต้บางเหงมว่าวัาใต้ค่ะเนาะเพราะว่าไผ่หู้เนี่ยก็เข้นตัวลันเนปันคานาความมันเต้บนห้องวาตะที่กระโดดปั้นหนคาวา ีนออกหมอกน้ําเต้นนําว่าค่ะอ๋อออกมากะหือกอยยางิลีเงินส้มแต่ๆค่ะเนาะตวหลอหงลีหงงามจังไหนในอันินส้มติเฮือล่ะเนาะหงลีหังงามตค่ะอ๋อสีนปางเอเจือกเต้เจือกวาค่ะลีักหน้าแต่ๆค่ะเนาะต้นหมอกอันไหนอําพลไหลลุมลาสังขาดปลูกงค่ะออ จนหังจะละแค่ในความใต้ในห้องวา่าชื่อหืมฟูคานเนะาะปูว่าไผ่หู้เนี่ยก็แค้นต่อวคอมเมนต์ไว้ป่นานคะันาความมันได้ห้องวา่าชาซองและปาดเปยนไหนค่ะว่าตุนตุนชาซองและปาดเปยนได้ดูยิ่งหลงปางเงยปลูกไวค้ค่ะโอ้หังหลีหางงามคานอ,อันไหนก็ลงไปอยู่หลีในมันมีน้ำเต้คะ่ะอ๋อปางเงยขาวเต้เอาไวตา้ตานาตามือตาเต็นจะไหนคะ่ะอ๋อ ปู่ว่าลายตาเย้าในแต้ผิวหนังเข้าก็มันนุ่มหลีค่ะอ๋อมันแห้งมันแข็งค่ะปู่ว่าเมื่อขิงกันในผิวหนังเข้าก็หมอแห้งหมดแตกจะไหนค่ะเนาะปู่ว่าเมื่อนั่นเนี่ยก็เอาชาซังลับปัดอันใหนมาตาปานเนี่ยก็หมอหายค่ะอ๋อมันหลีกว่าค่ะอ๋อปางเหงาเขาแต้ตากูคืนกูคืนจะไหนค่ะอ๋อก็เปิดไหนเลยห้าก็อําหัว่าตีนปางเหงาเขาเน็มต้นแตกให้ปอกค่ะ ีน้องๆไปหาขาวก็ตาจำตุยคานนะเงินก็อ่ำเสงย่าวก็ปลูกก่งางไงเต้เต้านนะป๊รว่าปลูกไว้เย,ยา้าเนี่ยกว่ตูนอวานเนมันเพเต้เพาวาขาอ่ปลูกไว้ก็อ่ำปนไรลุ่มลาฉังคานะงินหลีงินสวมผุดด้วยปันเอ็นปันแห้งตังเสงค่ะพี่น้องๆไปหาข่าวตังเสียยให้ปออยู่หลีเกนวันแกเดีงงแคมสะอันนายกะายยาไฮมีกววลายม้าลายเสีออ่ำว่าใหโปลวดพีลวดขินสีก,กามติคานะไม่ซุงค่า